สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูการห่อข้าวต้มมัดนะคะ ในงานกินดอง อันนี้เป็นการห่อข้าวต้มมัดใบมะพร้าวนะคะ ก่อนที่จะห่อข้าวต้มมัดต้องเอาข้าวเหนียวไปแช่ก่อนนะคะ อย่างน้อยก็ 3-4 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ค่อยเอามาผัด ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยเอามาห่อ อันนี้เขาจะพับสามทบนะคะ จากนั้นก็จะใส่ไส้นะคะ ไส้ก็จะมีไส้กล้วย ไส้ถั่ว แล้วแต่ชอบนะคะ ไส้มัน แล้วแต่คนชอบนะคะ ไส้ของมัน แต่แถวสุรินทร์ แถวอีสานใต้นะคะ เขาจะนิยมใส่กล้วยกับถั่วนะคะ นี่นะคะ วิธีห่อ ดูนะคะ จากนั้นเขาก็ใส่ไส้กล้วยลงไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ห่อกันหลายคนนะคะ มีคนแก่ก็เอาไปห่ออีกส่วนหนึ่งนะคะ ข้างนอกก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ช่วยกันห่อ ห่อกันเยอะๆ นะคะ จะได้เสร็จไวๆ อันนี้ข้าวเหนียวที่เอามาห่อในวันนี้จำนวน 6 กิโลกรัมนะคะ ที่เอาไปแช่ เอามาผัด ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่กะทินะคะ จากนั้นก็เอามาห่อนะคะ นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศสดๆ จากนั้นก็มัดให้เรียบร้อยนะคะ พอเรามัดเสร็จ จากนั้นก็ผูกให้เรียบร้อยนะคะ พอห่อเสร็จก็เอาไปแล้วแต่นะคะ บางคนก็เอาไปนึ่ง บางคนก็เอาไปต้มนะคะ นี่นะคะ เก็บบรรยากาศการห่อข้าวต้มมัดมาให้ดู ในงานกินดองวันนี้นะคะ วันที่ 16 มีนาคมนะคะ วันแต่งก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นภาษาเขมรก็เป็นวันจูมเงียวนะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ วันนี้ ที่เข้ามาห่อข้างในคิดว่ามันจะเย็นนะคะ ที่ไหนได้มันไม่ได้เย็นนะคะ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยวันนี้ นี่เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ วันนี้ห่อข้าวต้มมัดมีสามกลุ่มนะคะ มีกลุ่มคุณตาคุณยายข้างหน้าอีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ห่อตรงนี้อีกส่วนหนึ่ง แล้วข้างนอกอีกส่วนหนึ่งนะคะ มันเยอะ 6 กิโลกรัมนะคะ กว่าจะห่อเสร็จมันก็ใช้เวลานานนะคะ ก็เลยต้องแบ่งกันเป็นกลุ่มนะคะ ในการห่อ อันนี้ก็ภาพบรรยากาศนะคะ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ